ดีครับ ครับ ต่อไปนี้พูดเกี่ยวเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ <laughs> การเลือกตั้งสว ของประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นผลพวงจากรัฐธรรมนูญนะครับฉบับ2560 60ครับ60ซึ่งจาก2560ก็จะมีเลือกตั้งอยู่2ครั้ง เลือกตั้งมาแล้ว ครั้งหนึ่ง เลือกตั้งแล้วก็ได้ เลือกตั้ง2ครั้งสิ60 พอเลือกตั้งเสร็จก็ตอนนี้ก็ได้รัฐบาลประยุทธ์เนาะกับรัฐบาลของเศรษฐา ตอนนี้ ผลพวงจากการเลือกตั้ง กับรัฐธรรมนูญก็ตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเลือกตั้งสวนะครับสวก็เพิ่งเคยเห็นว่ามีระเบียบการ กฎหมายเนาะเลือกตั้งสวซึ่ง เพิ่งเคยเห็นตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เลือกตั้งที่ค่อนข้างจะ สับสนวุ่นวายนะ <laughs> มีประเทศใดก็ทำ แต่ก็เป็นกฎหมายของไทยซึ่งบัญญัติ ขึ้นมาแล้วนะครับสมัยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 67 นะครับมีการเลือกตั้งทั้งประเทศไทยนะครับ เลือกตั้งทั้งประเทศไทย นะครับระดับอำเภอนะครับก็จะมีการเลือก จะมี 20 อาชีพนะประมาณ 20 อาชีพก็จะเลือกนะครับ เลือกในกลุ่มตัวเอง เช่นมาอาชีพครูข้าราชการครูเนาะหรือข้าราชการนะประมาณรวมกันแล้วก็เลือกตั้งก็จะเลือก ในกลุ่มตัวเอง นะครับ อันแรกๆในเลือกตัวเองได้ด้วย นะพอหลังจากนั้นก็จะมีเลือกไขว้ เหมือนก็จะให้คะแนนไป2 2 2 2 2 คะแนนอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ชัดเจนอะไร ก็คือเหมือนกับระเบียบอะไรไม่ค่อยชัดเจนอันนี้พูดตรงๆนะออกข่าวมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็วิจารณ์กันนะครับว่า เป็นการ เลือกตั้งซึ่งแบบยังงงๆคลุมเครือทั้งผู้เลือกทั้งอะไรประมาณนี้นะแต่นี่รัฐธรรมนูญกำลังตีความอะไรที่ปาถะได้ก็สวก็ ศาลรัฐธรรมนูญเนาะสวก็ คิดว่าตัวเองถูกระเบียบก็ตอนนี้ก็ จะเป็นต้องทำตามกฎหมายอะไรประมาณนี้นะซึ่งหลายคนก็ชม หลายคนก็แบบท้วงติง แต่ก็ยังไม่อะไรไม่แน่นอนแต่ว่าก็ต้องเดินตาม กฎหมายก็คือต้องมีการเลือกตั้งสวณช่วงเวลานี้นะครับสวเก่าก็หมดอำนาจไป หมดภาระหน้าที่ไปตอนนี้ก็เลือกตั้งวันนี้วันที่ 9 มีนาคมก็ทั่วอำเภอเลือกตั้งเขาบอก ให้เริ่มไปตั้งแต่รายงานตัว9 โมงเนาะ ที่ตามประกาศนะครับประชาชน แต่เลือกตั้งระดับอำเภอหลังจากนั้นก็ไประดับจังหวัดจังหวัดก็ระดับประเทศนะเนาะประมาณว่าอย่างนี้นะครับ คือขณะนี้ผมยังไม่ชัดเจนนะ <laughs> มันชัดเจนอะไรถึงไหนคือไม่ได้ตามข่าวแล้วก็ข่าวไม่ได้ พูดชัดเจนอะไรเท่าไหร่นะก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นกฎหมายใหม่แล้วก็มัน ยากต่อการเข้าใจด้วยนะที่ฟังดูนะ อ่ะแต่นี้ประชาชนก็สามารถที่จะ ไปสังเกตการได้ นะครับ แล้วก็ไปนั่งสังเกตได้แต่เลือกเข้าคูหาไม่ได้เพราะเขาเลือกตัวต่อตัวก็เป็นคูหานะเหมือนเลือกตั้งอะเนาะเห็นผมเห็นทางทีวีนะครับ เมื่อวานก็เห็นทางอำเภอโนนสูง ผมอยู่อำเภอโนนสูงโคราชนะครับก็มีการเตรียมหอประชุมนะครับแล้วก็มี เจ้าหน้าที่ไปดูแลเรื่องพัดลมบางทีบางอันมันเสีย โอเคครับอันนี้ก็ขอให้การเดินทางของสวประเทศไทยจงราบรื่นสุจริตยุติธรรมเที่ยงธรรมนะครับ จะได้ประเทศชาติจะได้มีความ โปร่งใส อย่ามีสิทธิ์ขายเสียงนะครับหวังว่าประเทศไทยจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับไม่อยากให้มีสิทธิ์ขายเสียงไม่มีพวกมากหลักไปอะไรเงี้ยมันรู้สึกมันจะ ประเทศไทยจะเดินถอยหลังเพราะนั้นก็อยากให้เดินหน้าตลอดเหมือนประเทศที่เป็นประชาธิปไตย จริงๆนะครับโดยตรงนะครับ วันที่9 มีนาคมความรู้สึกส่วนตัวนะครับ จากที่มองรูปการแล้วฟังข่าวเขา ครับก็เก็บเป็นความรู้นะครับเก็บเป็นข้อมูลนะครับของประเทศไทยณวันนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางใจครับ